สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่กับทุ่งดอกเก๊กฮวยนะครับ สีเหลืองอลามเต็ม บนยอดดอยเลยนะครับ ทุกคน นี่ สวยงาม รอบ ม่อนดอยนี่เลยนะครับ เนี่ยฮะ สวยงามมาก นี่ถ่ายบรรยากาศตอนแลงคือคนจริงๆร้านเปิดถึงแค่ห้าโมงนะครับ แต่นักท่องเที่ยวยังติดลมนะครับ ติดความสวยงามของดอกเก๊กฮวยตรงนี้นะครับ สวยและงดงามมากๆนะครับ นี่ผมถ่าย บรรยากาศให้ทุกคนดูเลย ได้เห็นวิวดอยแม่มอนตรงนู้นนะครับ แม่มอนใบมอนอยู่ตรงนู้นนะฮะ
ไปถ่ายอะไรดอก
ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็รีบมาเนอะนะครับ ก่อนที่จะดอกจะรวมกันนี่นะครับ
ถ่ายตรงนู้นไป
เนี่ยน้องแฟนกับกับลูกกับไทย บรรยากาศนะ
อุ้ยคิดถึงไม่อ้อมอย่างปวดไทย
<laughs> บรรยากาศสวยงามมากครับ นี่ฮะ ดูดอกครับเดี๋ยวให้ทุกคนดูดอก ดอกมันสีสันมันสดใสมากเลยนะครับ สีสันสดใสมาก แล้วก็งามมาก
แกได้ไหมไปแล้วเหรอ
เนี่ย
เดินอ้อมไปพูดไม่เป็นห้องน้ำไป
ดูดอกอะทุกคน
ไปหนึ่งสอง
มันสวยขนาด เห็นดอยไปมองนั่นก็ โหงามขนาด นี่
พ่อก็ถ่ายรูปอีกรูปไหม
นี่ สวยไหมคะ
ไหนค่ะ
อ๋อน้องแตมโอ้ยวิวนี่สวยมากเลยเธอ เธอลองเดินมาหน่อย อ่าสแตมลองวิ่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 งกลับมาได้ไหม วิ่งกลับมาวิ่งกลับมาตรงนี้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 เลย วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย วิ่งนี่เนี่ยลูกสาวเรา ครับ โอ้โหสวย
เกือบ
เอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่ได้ไหมเมื่อกี้สวยมากเลยอ่ะนี่ฮะ เดี๋ยวเอาลูกสาว มาถ่ายบรรยากาศครับเอาใหม่เลยพร้อมนะ เอาวิ่งวิ่งวิ่งต้องวิ่งเร็วเต้นเนี่ยหนึ่งสองสามมาเลย ยิ้มหน่อยนี่ เฮ้ยสวยมากเลยเธอ สวยมาก
ออกกำลังกายบนดอยเหรอ
<laughs> นี่คือบรรยากาศครับ เหนื่อยก็เจ้า <laughs> สวยมากเลยอ่ะอันนี้มากับ คุณแฟนกับคุณภรรยานะครับเนี่ยบรรยากาศครับ
ห้างเหรอ
สวย
เธออากาศเย็นแล้วนะ
นี่ครับนักท่องเที่ยวกับทายบรรยากาศมุมเนี่ยมุมนี้สวยครับ อันนี้สวยเพราะเป็นมุมอย่างก็ดอก มุมอ่าเขาเรียกว่าอย่างก็ จักรยานเนาะนะครับมันจะได้เห็น มุมแล้วสวยมาตั้งแต่ครับ <laughs> หลายคนบอกเลยตรงมาตีนี่เนี่ย มาตีนี่นะบอกทุกคน ผมกล้าอู้เลยว่าใครมาที่นี่อยู่เกินสองชั่วโมงแน่นอน ชั่วโมงนะคืออยู่ชิวๆแน่นอน สองชั่วโมงเป็นอยังมาก ล่าสุดผมเจออ่าครูเก่าอยู่อยู่อยู่เห็นเก่านะ มานี่แต่บ่ายโมงกลับสี่โมงป่ายนะครับ นี่ผมมาบ่ายสามตอนนี้ห้าโมงป่ายนะ สองชั่วโมงป่ายนะครับ โอเคก็ อย่าลืมมาแอลกันเนอร์นะครับ ทุ่งดอกเก๊กฮวยเนี่ยที่ ห้วยซานอาคานะครับ เขาเรียกว่าคาเฟ่ อาจิ ไซซังนะครับ มาแอลกันเนอร์นะครับทุกคน อย่าลืมมาแอลกันนะครับ
แต่ยืนไกลยืนค่ะแม่สูงน่ะ